ค่ะต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva Tarot แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบ แอบรักนะ รู้ยัง แน่นอนนะคะว่าเขารู้แล้วล่ะว่าคุณแอบชอบเขาอยู่ แต่ว่านะคะมันก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขาคิดว่าการจะสื่อสารหรืออะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะต้องรอเวลาสักนิดนึง ช่วงเวลานี้ชีวิตของเขานะคะ เหมือนเปลี่ยนผ่านจากอะไรบางอย่างที่มันกำลังเศร้าโศกเสียใจ เข้าไปสู่ชีวิตในรูปแบบใหม่ เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนรูปแบบชีวิตนะคะ เพราะงั้นเขาต้องการเวลาในการจัดสรรนะคะชีวิตของเขาในช่วงที่เกิดการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนเป็นคนแบบใหม่ การเปลี่ยนทัศนคติ การเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต การเปลี่ยนนะคะฐานะรายได้อาชีพอะไรต่างๆ เพราะงั้นแอบรักนะรู้แล้ว แต่ยังไม่พร้อม และถ้าพร้อมเมื่อไหร่เขาจะเป็นฝ่ายเข้ามาคุยเองนะคะ เพราะงั้นคุณเองก็อย่าลืมกลับมารักตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน หากชอบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ